ไฟล์ Access ที่เราสร้างขึ้นมานั้น ถ้าเราต้องการที่จะให้คนอื่นใช้งานด้วยกัน โดยทั่วไปเราก็จะเก็บไฟล์ดังกล่าว ไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ ในระบบเครือข่าย จากนั้นเราก็แชร์โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์นั้นไว้ แต่ข้อแม้มีอยู่ว่าเครื่องอื่นๆที่จะ connect เข้ามานั้น จะต้องติดตั้งโปรแกรม Microsoft Access ด้วย ในกรณีที่เราไม่ต้องการที่จะติดตั้งโปรแกรม Microsoft Access ไว้ในเครื่องอื่นนะครับ ตัว Access มี Object ที่ชื่อว่า Page ที่สามารถสร้างไฟล์ HTML และนำไฟล์นั้นไปใช้งานกับเครื่องอื่น โดยที่เครื่องนั้นไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรม Microsoft Access ครับ แต่ว่าเครื่องนั้นต้องติดตั้ง Web Component สำหรับ Microsoft Office นะครับสำหรับตัวอย่างนี้ผมได้สร้างเพจขึ้นมา1เพจนะครับ ที่ชื่อว่า CarType โดยเก็บไว้ที่ My Document นะครับ จากนั้นผมจะนำไฟล์ตัวนี้นะครับ ไป Copy ลงในเครื่องอื่นนะครับ ซึ่งกรณีนี้มีเครื่องที่ชื่อว่า itbook 1 โดยผม Copy ลงในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า share และเครื่องที่ชื่อว่า st1 ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า share เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งสองเครื่องนี้ไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม Microsoft Access ไว้ จากนั้นไปที่หน้าจอของเครื่อง st1 นะครับ ซึ่งผมเอาหน้าจอมาให้ดูโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปที่เครื่องนั้นนะครับ เพื่อความสะดวกในการสาธิตนะครับจะเห็นว่าในโฟลเดอร์ share นั้นก็จะมีไฟล์ที่ชื่อว่า car type นะครับ ถ้าผมเปิดขึ้นมา ก็จะพบข้อความในลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือว่ายังไม่ได้ติดตั้ง Microsoft Office Component นั่นเอง ซึ่งเราสามารถคลิกที่ Hyperlink นี้เพื่อดาวน์โหลดตัว Component ลงมาเพื่อติดตั้งไว้ที่เครื่องได้นะครับ ซึ่งคลิกแล้วก็จะมีหน้าจอลักษณะดังนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์ลงมา แต่สำหรับเครื่องที่ชื่อ itbook 1 นั้น ผมได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา ที่ผมเพิ่ง Copy ลงเมื่อสักครู่นี้ ก็จะพบหน้าเว็บเพจที่ใช้สำหรับการจัดการข้อมูลในตารางที่ชื่อว่า car type ก็จะเห็นว่ามี tool ต่างๆ ที่เราสามารถใช้งานเหมือนกับหน้าจอของ Access โดยที่เครื่องนี้ไม่จำเป็นต้องติดตั้งโปรแกรม Microsoft Access ครับ